แป๊บนึงป่าแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนตมนี่ตมนี่เรามีเรามีสำเนาเอกสารถ่ายคัดได้ไหม คือกิฟเนี่ย เวลาที่เราทำเอกสาร
ทีนี้เขาก็ต้องวนกลับมาท้องที่เกิดเหตุคือตรงที่ไหน หากดำเนินคดีพอถ้าพี่เริ่มต้นถูกต้องเนี่ยมันจะไปได้สมมติว่าพี่โปรเจกต์พี่ลงที่นี่ใช่ไหมแต่มันบาง
อยู่ซ้ายมือนะเขายังไม่ได้ย้ายโรงพักใหม่ไปแจ้งที่นั่นเลย
เก็บขี้เก็บตายเก็บเก็บ
ถาม
ครูเมย์เขาเป็นครูสอนพิเศษติวเตอร์ของลูกชายครับ รู้จักกันมาประมาณสี่ปีแล้วเพราะลูกชายเรียนตั้งแต่ปหนึ่งตอนนี้ถึงปสี่ก็สี่ปีแล้ว ก็เป็นความเนื้อเชื่อใจกันก็รู้จักกันพอประมาณ ก็เขาคือไม่ได้รู้จักผมโดยโดยตรงนะรู้จักทางภรรยาผมภรรยาผมก็เขาคุยกับครูเมย์เพราะไปรับส่งทุกวันตอนเย็นเลิกจากโรงเรียนแล้วก็มาให้ครูเมย์มาสอนบางทีก็มีสอนวัน วันเสาร์ด้วย เรียนสอนเลขและภาษาอังกฤษ แล้วนี้วันหนึ่งเขาก็มาแนะนำ เอ่อเรื่อง iPad แล้วมีโปรการการเรียนด้วย ว่า จ่าย สี่พัน แล้วก็ iPad จะ สี่พัน เป็น แปดพัน ผมว่ามันมีจริงเหรอ ภรรยาผมว่าภรรยาบอกจริงก็เลยจ่ายเข้าไปครั้งแรกก็ได้มาประมาณรอประมาณสองเดือนเกือบเกือบสองเดือน คราวนี้ก็ผ่านไป คราวนี้ผมก็มีไปร้านมินิบาตตึกเดียวกันร้านมินิบาต เป็นพี่พี่คนหนึ่งที่ผมก็สนิทไว้ใจกัน เขาบอกเนี่ยตูนพี่ได้โปรสิบสามมาเครื่องหนึ่ง มันได้มาจากใครบอกครูเมย์ ซื้อใช้สิมันถูกดี คราวนี้ผมว่าเอ้ยมันถูกมีจริงเหรอผมก็ไม่อยากจะเชื่อเขาบอกไม่จริงหรอก อ่ะก็ผ่านไปพอพามาอีกอาทิตย์หนึ่งเขาได้มาจริงๆ เขาก็ยกให้ผมดูเนี่ยนี่ไงพี่ได้มาจริงๆแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะมันเท่าไหร่ เขาบอกประมาณแล้วก็เลยไปถามครูเมย์ว่ามีไหม เออตอนแรกผมว่าจะไม่เอานี่โทรศัพท์ผมแตกพอดีว่าผมจะเปลี่ยน ครูเมย์ก็บอกมีผมก็เลยสั่งเขา สั่งไว้ว่าไปสองเครื่องว่าผมใช้เครื่องหนึ่งเออแฟนผมใช้เครื่องหนึ่ง คราวนี้พี่คนนี้แนะนำไปเนี่ย เขาก็บอกว่าฝากซื้อด้วยอีกทั้งหมดเพิ่มอีก เป็นทั้งหมดหกเครื่อง โดยที่จ่ายตังค์ไว้ผมแล้วผมก็โอนให้ครูเมย์เลย
ยอดที่พี่โอนไปประมาณเท่าไหร่ครับ
สองแสนแปดกว่าครับสองแสนแปดแต่ตอนนี้ทั้งหมดผมให้หักไปเหลือสองแสนห้าสี่พันหนึ่งร้อยที่ที่เสียหายนะครับตอนนี้ อันนี้ผมก็ผิดสังเกตว่านัดเขาบอกสิบสี่วันได้แต่ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดอ่ะ อันนี้มันก็หลายวันแล้วไง แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลย
แล้วหลังนั้นติดต่อได้เขาได้ไหม
ติดต่อไม่ได้เลย
ก็เลยตัดสินใจ
ครับแล้วก็เลยไปถามแล้ว แฟนผมก็เลยไปถาม ผู้ปกครองคนอื่นผู้อื่นก็เลยโดนโอ้โหเยอะไปหมดเลยตอนนี้
โดนในลักษณะเดียวกันหมด
เดียวกันหมดบางคนโดนทั้งแชร์ทั้งมือถือไอโฟนสิบสี่ทั้งนาฬิกาทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยครับคันนี้
มูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้ารวมๆผมด้วยใช่ไหม ก็ มันมีหลักตั้งแต่สองแสนอัพเหมือนผมอะหลักหมื่นหลักเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอะไรเยอะผมว่าได้เกือบเกือบเป็นเป็นล้านขึ้นอะสองล้านอะ